สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ 19 ตอนพระอภัยมณีพบศรีสุวรรณกับสินสมุทร คลิปที่ 2 ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ พระฟังคำน้ำพระเนตรลงพลากพลาก จะออกปากพิมพ์ว่าเลือดตาไหล จะเล่าความตามจริงทุกสิ่งไป จนถึงได้โดยสาร มาผ่านพบ อันพ่อนี่วิตกอกจะแยก ด้วยเรือแตกตายเป็นไม่เห็นศพ แล้วตัดถามลูกยาด้วยปลาลบ นี่พ่อพบผู้ใดจึงได้มา สินสมุทรได้ฟัง รับสั่งถาม จึงตอบตามคำแขกแปลภาษา เมื่อเรือแตกแหลกไปในโครงคา ลมก็กล้ากลางคืนเพราะคลื่นตี ผีเสื้อแม่ผีเสื้อ เหลือใจไล่สกัด ลูกจึงพลัด ไปกับเหล่านางสมสาวสี ได้พบแต่แม่สุวรรณมาลี ก็แบกหนีไปในน้ำแต่ลำพัง ถึง7 วันบรรลุถึงเกาะใหญ่ เข้าอาศัยแต่พอชื่นได้คืนหลัง พอพบพวกโจรเรือ ลงเสื้อฟัง จึงเข้าฝั่งชนละทาน โดยสารมัน มันคิดคดลดเลี้ยวเกี่ยวพระแม่ ลูกจึงแก้แค้นฆ่าให้อาสัน ที่เหลือตายนายไพร่พร้อมใจกัน ยกกำปั่นใหญ่ให้ได้ใครคลา เที่ยวไต่ถามตามองค์พระทรงเดช ทุกประเทศ ทางทะเลเที่ยวเล่หา จนไปถึงลมจักรนครา พบพระอาถามทักรู้จักกัน จึงเกณฑ์คนพลลบสมทบทัพ เดี๋ยวนี้อามากลับกับหม่อมฉัน พอเสียงปี่ที่เป่าเป็นสำคัญ ก็หมายมั่นว่าพระองค์ไม่สงกา ลูกลำลึกตึกถึงพระผานเก้า จึงดื้อเดาโดดน้ำ ดำมาหา เชิญเสด็จผู้ว่าในไปเพตรา พระเจ้าอา ก็ละห้อยคลอยพระองค์ พระรู้ว่าอนุชามาด้วยบุตร ยิ่งแสนสุดชื่นชม สมประสงค์ จึงตรัสบอกอุสเลนเจนนรงค์ นี่ละองค์สินสมุทรบุตรข้าน้อย เมื่อเรือแตกแบกนางมากลางน้ำ จึงได้กำปั่นใหญ่ไว้ใส่สอย กับเรือน้องของข้ามา500เที่ยวแล่นลอยล่องหาในสาคร เดชะบุญคุณพระ มาประพบ ไม่ต้องลบชิงช่วงดวงสมร คงได้คู่สู่สมสยมพร อย่าทุกข์ร้อนเลยพระองค์ จงสำราญ เชิญไป ลำกำปั่นของลูกรัก ให้พบพักวรนุชสุดสงสาร ประพาสพลางทางสุนทรสอนกุมาร ให้กราบกรานอุสเลนเจนนรงค์ ฝ่ายลูกเท้าเจ้าลงกาหน้าเป็นเหม แสนเกษมสมกิจคิดสงประสงค์ เลือกกุมาร หลานเลี้ยงมาเคียงองค์ พ่อแสนทรงฤทธิ์เลิศประเฉิดทราย ช่วยชีวิตคณิษฐา ของอาไว้ ให้คืนได้ดวงสวัสดเหมือนมาดหมาย ไม่ลืมคุณ หลานขวัญจงวันตาย พลางแบกแนบกายกอดจูบ รูปกุมาร เอาเครื่องทรงสำอางอย่างกษัตริย์ เพชรชลัดรจนามุกดาหาร ทั้งเพชรนินจินดามาประทาน พระกุมารเมือนหน้าเรียกว่าพลัน อย่าว่าแต่แก้วแหวนแสนสมบัติ ถึงจะจัดเอาอะไรมาให้ฉัน ไม่มุ่งมา่ปรารถนาสารพัน ข้ารักแต่แม่สุวรรณมาลี พระอภัยสุริวงศ์ทรงพระสวน แก้งเชียชวนอุสเลน อันเลืองสี อย่าตอบถ้อยถือความ เลยตามที เชิญภูมิมาไปหาสุดาดวง อุสเลนฟังคำค่อยผาสุก เหมือนสิ้นทุกข์สักเท่าภูเขาหลวง สั่งล่าต้าต้นหนคนทั้งปวง ตามกระทรวงไส้ขวา15 ลำ ทั้งลำทรง ธงทองเป็นสองแถว เลือดเลี้ยวลาย ไหล ลายหลังคาเลขาขำ หัตถเกณฑ์เกณฑ์ปืนยืนประจำ เข้าเคียงลำกำปั่นใหญ่ดังใจจง อุสเลนลื่นเลืองบันเทิงจิต เข้าสถิตเตียงทองที่ห้องส่ง ทั้งสุลายปลายละออง มาต้ององค์ แล้วสอดทรงสนับเผานวรัต สลององค์ทรงสวมกวมสนับ ดุมประดับ แต่ล้วนเพชรเกศกลัด ทั้งปั้นเหน่งเนื่อง เฟืองกระหน กระบาดพัด แล้วทรงทัด พระมหามาลาระบาย แซมดอกไม้ ไว้สว่างหางกาละเวก เป็นเครื่องเอกอวดผู้หญิงยิ่งใจหาย ธรรมลงทรงหัดจำรัดพลาย พระกรอนไส้ เตี้ยวผ้าเช็ดหน้ากลอง สอดสนเนาเนบตีกระบีถือ สนับมือสอดใส่ไว้ทั้งสอง สานจุลีสีกลานขั้นหน้าทอง สอดสลองพระบาทเพชรเสด็จมา ทหารปืนถือปืนยืนสองข้าง ต่างเยี่ยงย่างยศศักดิ์คอยรักษา แล้วเชิญองค์พระอภัยให้ขี่คลา ลงมาเพตราลำใหญ่ดังใจปอง ศรีสุวรรณนั่นมารับคำนับพี่ แต่สุวรรณมาลี นี้เข้าห้อง พระอภัยพี่ยาน้ำตานอง ขึ้นแท่นทอง ที่นั่ง ทั้งอสุเรน เหล่าโยธีศรีสุวรรณกับสินสมุทร ถืออาวุธพร้อมพรั่ง ทั้งดั้งเขียน พลฝรั่งลังกา พวกหัตถเกณฑ์ ล้วนจุดเทียน จุดประจูปืนยืนระวัง ศรีสุวรรณอัญชลีพระพี่แก้ว กำสดเศร้าโศกิจ คิดความหลัง จะกล้ำกลืนกลืนใจก็ไม่ฟัง พระชนละในไหลหลังลงพลั่งพลาย พลางประนบบททะเลศพระเชษฐา น้องนึกว่าสิ้นบุญจะสูญหาย เที่ยวติดตามถามข่าวก็เปล่าดาย หากหลานชายชี้แจงจึงแจ้งใจ ได้ทูลถึงสามพราหมณ์ ตามมาด้วย เป็นเพื่อนม่วยมรณาจะหาไหน พลางตัดเรียกลูกน้อยกลอยฤทัย มากราบไหว้ให้ชิด พระปิตุลา สงสารองค์พระอภัยวิไลโสม รูปประโลมหลานน้อยละห้อยหา อุ้มขึ้นวางกลางตัก พิษพลักตรา พระชนละนานองเนตรสังเวชใจ จะเล่าความตามยากเมื่อจากน้อง ก็ขัดข้องเขาจะแจ้งแถลงไข จึงว่าพี่นี่ก็แสนสลดใจ หมายว่าไม่พบญาติแล้วชาตินี้ หากกุศลหนหลังเราทั้งสอง ยังพบน้อง นัดดามาลสี ยังทุกหนึ่งถึงชนกชนละนี จะไล่ดี มิได้รู้ถึงหูเลย พระล่ำพลางต่างองค์ทรงกำแสง โอ้เสียแรงเกิดมานิจจาเอ๋ย ไม่เคยยากกลากลำต้องจำเคย เมื่อไรเลยจะพร้อมวง พงประยูน พระพี่น้องสององค์สะอื้นให้ ด้วยอาลัยไกลญาติเพียงขาดสูญ ทั้งลูกน้อย นัดดาก็อาดูล ต่างเพิ่มพูน โศกเศร้าไม่เบาบาง บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ